ก็โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาแข่งหาแร่กับน้องนะครับผม ใช้เวลา 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาของแป๊บนึง เอาของกัน เอาไปให้หมดแล้วไปทุบกล่องเลยก็จบ นี่ เราจะจับเวลาแป๊บแป๊บนะครับ ขอจับเวลาแป๊บขอจับเวลาแป๊บทุกคน เราก็จะจับเวลาเลย 20 นาทีพอ 1 2เริ่ม
ไหนเหมือนพี่
เริ่มแล้วครับหาเหมืองแป๊บ ไม่เจอเหมืองเลย
พี่อย่าเพิ่งกดตรงนี้ไปเลยขอหาเหมืองเจอก่อน
ไม่ได้จะหาอีกไม่ได้ที่ขุดดินไว้ด้วย ชิบหายไม่ได้ที่ขุดดินมา ขุดเองก็มันจะยากหน่อย ผมว่าผมไปตัดไม้กันดีกว่า ใช้เวลาเป็นประโยชน์ เอาถ่านได้แค่1 แต้มนะครับ ทองได้3เพชรได้5เหล็กได้เหล็กได้ เหล็กได้3พอ เอ้ยเหล็กได้2ดีทอง3เหล็ก3ค้าไปเยอะ
เหล็กสามก็เทสอง
อันนี้ผมแข่งหาแร่กันใน เกมคราฟแมนนะครับผม20 นาทีผมใช้อีกเครื่องนึงจับ ให้ของเท่ากัน น้องผมยังหาเหมืองอยู่เลย
พี่เจอยัง
มีระบบอ่านหน้าจอไหมของฟิล์มอะ
มี
อาร์ตด้วยเถอะ โอ้ผมจะเจอน้ำ โคตรเยอะ สำรวจดูแป๊บ
ไม่จะเจอ้
โอ โห ไม่น่าใช้ทำ
มันหายากจังเลยครับมึง
หาบล็อกปิดก่อน โอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ2 นาที
โอ้ยเหี้ยไว้พวก
น้องผมยังหาทำไม่เจอเลย
ไอ้เหี้ยเขาไม่มาหายากจังวะ
น้องผมยังเดินโง่ๆหาถ้ำอยู่ เฮ้ยผมเจอถ่านละ ได้มาละ1แต้ม ได้หลายอันอยู่กำลังจะหลายแต้มอยู่ น้องผมยังไม่ได้อะไรสักอย่าง จังหวะนี้ เวลาจะผ่านไป3 นาทีแล้วน้องผมยังไม่ได้อะไรเลย โอ้ยเสียงรถใครบีบแตรวะ เฮ้ยผมเจอเหล็ก
บวชตกตายเนี่ย
เจอเหล็กแล้ว ขุดต่อ น้องผมกำลังหาไปเรื่อยๆแล้วก็ยังคงไม่เจออะไรตอนนี้ก็ผ่านไป3 นาที
หายากนะ
โอ้ผมขุดมายันสุดยังไม่มีถ้ำอ่ะ3 4เราต้องขุดตรงแล้ว เฮ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว เอาว่ะ
ยากจัง นั่นไง
แต่ไดมอนด์มันดีสุด
เอ็มมอลล์เหรอพี่
เอ็มมาเล่าไม่นับดีกว่า อุ้ยใช่ลืมบอกด้วย redstone เอา4 blue pig เอา4มี diamond อย่างเดียวที่เป็น5คะแนน ขุดเรื่อยๆตอนนี้ผ่านไป4 นาทีแล้วครับ ขุดต่อเนื่องอุ้ยเจอเหล็กอีกแล้ว น้องผมยังไม่เจอเลย
ในที่สุดก็เจอทางสักที
น้องผมมันจะเจอถ้ำละ อุ้ยเอาให้หมดจังหวะนี้
อุ๊ย
ผ่านมานาที30อุ้ยเจอทอง จัดว่าแจ่มเลย ได้ทองมาละ ได้หลายก้อนด้วย อุ้ยเจอทอง จะได้รู้กันไงเลยครับว่าใครจะเซียน หาพวก diamond มากกว่ากันอะไรเงี้ย ผมว่าต้องเป็นผมอยู่แล้ว ที่หาแล้วที่คุยก่อน ถือไม้ลงมา5 นาที 5 วิแล้ว เหลือ15 นาที เร่งจัดจานไม่ใช่ เร่งหาแร่ ครับ เดี๋ยวกินครับ
อีกหน่อย ดีเนาะ โอ๊ย เจ้าฟัด ของพี่ตาย น้องช้า
เจออีกแล้วขุดต่อเลย โอ้ยฐานเยอะว่ะ เจอเหล็กต่อด้วย ขอขุดไปเร็วๆจนกว่าจะเจอแร่ดีๆอีกสักรอบ ขอเร่งเวลาคลิปเลยนะครับ ได้แล้ว ก็เป็นไปได้นะมาส่งเลย
พี่ต้องโทษทาง
ที่เป็นทางที่คุณเลยคุณดิ่งไว้อะ จะได้ทางจะได้คะแนนจะทางไหนอยู่เนี่ย อุ๊ยเราออกมาเจอรีโซน โอ้ยเยอะจัง คลิปนี้ผมดูสัก5 คนผมจะมาแข่งหาแร่ต่อ ผ่านไป7 นาทีแล้ว
อีกแล้ว โอ้ยเชิด ช่างได้
เมื่อใจเลย โอ้ยพี่อัน
เดี๋ยวแจมบกแจมบก
แจมโบเนาะเร่งเวลาต่อเลยนะครับตอนนี้ยังเจอแล้วนี่
แม่ เป็นถึงนิ้วโชว์ด้วย
โอ้และสุดท้ายเราก็ เจอ
โอ้โหเหี้ย
เราเจอจนได้นะครับทุกคน เจอตอนเกือบ10 นาทีด้วยเจอตอน9 นาทีอุ้ยแถมเจอ redstone แถม ขุด redstone ก่อน
เอาลุกโอ้ ตอนนี้
อุ้ยได้4 เม็ด โอเคครับเม็ดที่1 2 เม็ดละ3 4ตอนนี้ผมเริ่มมาแล้ว ผมเจอ diamond 4 เม็ดอุ้ยเสียงไก่กันเนาะ ผมเจอ diamond ละ4 เม็ดจังหวะนี้
เอ้ยไอ้ซอมบี้เล็กหน่อย ค่ะ
ไปก่อนเลยเลยตั้ง10 นาที อุ้ยผมจะเจอซอมบี้ เสียงไม่ทางไหน ด้านหน้าวะ ไม่จะถ่ายผมจะต่อให้แมวถ่ายดีกว่ายังไม่ต้องขุดไปด้านหน้า
ผมเป็นการที่
ช่างมันเราไม่สนใจ ขุดไปเรื่อย4 นาที 4 นาทีแล้วครับตอนนี้ไก่ก็อะไรดีจัง
แม่
เหลือ19 นาทีแล้ว
เราจะมาเล่นเครื่องบิน
ขอตัดตอนไปเจอได้ดีกว่าครับตอนนี้เริ่มเสียเวลาคลิป ไม่ชิวเตอะ เอาแค่15 นาทีพอ จะ20เดี๋ยวไปครับเดี๋ยว จะเท่าไหร่บ้าง
เอา18 นาทีกี่แบบ
20ประมาณ
ฮะ
20แล้วนะเอาไป20ไปเลยอุ้ย เกือบตายเกือบตายคุณ
ดูชอบเป็นแล้ว
เราก็มาเจอเอ็มเราที่นะคะแนนแล้วเราก็จะได้
โอ้มันปักกัน
โอ้ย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 เกือบโดน
เอาจังหวะนี้ทำมวยไทยแล้วผมก็จะ
ไก่ก็นั่นเอง ไปตัดไปต่อเลย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมัน
เอ้ยเบาๆหน่อย เอาเราเจออะไรไหม
โอ้ย
โอ้ชัดเจน ทำอะไรครับ ก็คุณลงแล้ว ไปของตัว ดูน่ารักขึ้นนะตัดไปดูเจอได้เจอไม่เจอก็จะตัดตอน เก็บของเลย นะครับตอนนี้น้องก็กลับมาแล้ว เมื่อกี้ผมไป
อ้าวกล่องผมไม่มี
กล่องในตัวละ
กล่องหาย โอเค
มาดูเพจของน้องกันเอาป้ายติดชื่อด้วย
ไปก็หาย
ทางมันกล่องสองคนน่าจะแยกอยู่ มาดูแลน้องกับแลผมนะครับว่าใครจะเยอะกว่ากัน นี่คือแร่ของผมทั้งหมดนะครับตะกี้ผมไปเป็นโหมดครีเอทีฟมา ไปเอาเข็มทิศมา หมดยัง หมดยัง
หมดแล้ว
โอเค ดูแลเอานะครับของทุกคนว่าใครจะชนะ อันนี้คือของผมนะครับ อันนี้คือของน้องผมนะครับ ก็ดูก็รู้นะคะว่าใครชนะ
ตาย
เอาไว้ยายาจบคลิปก่อนนะค่อยค่ะ โอเค ขอจบคลิปเลยละกัน มายืนมายืน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไป